ครับผมมาฮอดมาถึงแล้วเด้อนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ผมนะครับ มาตามนะครับ แม่ร่างปู่อุดมนะครับเพิ่นมาเตรียมงานอยู่ที่โฮงนะครับโฮงปู่อุดมหรือว่าศาลปู่อุดมนะครับเฮามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่ง ว่าปู่เพิ่นร่างแม่ร่างเพิ่นมาเตรียมหยังไว้เนี่ยนะครับเนาะในวันที่16นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ค่ำวันที่14นะครับในมื้อนี้ครับ ครับวันนี้วันที่14เด้อ นะครับเราจะไปตามแม่ร่างว่าเพิ่น มาเฮ็ดหยังครับมาเตรียมหยังไว้แน่นะครับ ไปเบิ่งไปชมกันนะครับ หลังจากเขา นะครับ บุกป่าฝ่าดงมานะครับโอ้ยมาจากหลักกิโลก็ นะครับจับ GPS มาก็ จำทางหลงๆลืมๆนะครับ ผมพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันนะครับ ว่าแม่ร่างเพิ่นมาเตรียมงานหยังไว้แน่นะครับ เดินทางมาโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคน มาเตรียมหยังไว้แน่เนาะนี่เนาะ ฮะ มาสวดมนต์เย็นบ่
สวดมนต์ทำวัดเย็น
มาสวดมนต์
ลูกศิษย์ลูกหา
มาสวดมนต์อยู่ศาลพ่อปู่บ่ครับ
จ้าสวดมนต์ที่ศาลพ่อปู่ เดี๋ยวเด้อตอนนี้เอานี่ออก
ไฟมันบ่แจ้งเดี๋ยวก่อนถอดอันนี้ออกก่อน
อันนี้อย่างนี้
บางโพด
นี่บ่ ที่ว่า
ไฟหลอดน่ะมันบ่แจ้ง
ไฟกับบ่แจ้งไฟกับบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย
ลูกศิษย์ลูกหาเอ้ย
นะครับ ครับ
มาซอยแน่นี่ไฟกับบ่แจ้ง
ไฟกับบ่แจ้งไฟกับบ่มีครับ ต้องการไฟโซลาร์เซลล์จาก ต้องการไฟโซลาร์เซลล์จากสี่หาตัวนี่เนาะ
เพิ่นถึงอยากให้ลูกศิษย์ลูกหามาซอยแน่
อืม
ฟืนไฟกับบ่มี เดี๋ยวพันถึงก่อน
ใส่ตัวโซลาร์เซลล์ตัวนี้
ใช่ค่ะใช่สุเทียมกับอันนี้อยู่เด้
เที่ยกะติดอยู่กระไดไฟเพิ่นบ่โซ่ความหล่อบ่
ผมนึกว่าใส่ไฟฟ้าที่แท้ใส่แผงโซลาร์เซลล์ป่ะครับ
แม่นโซลาร์เซลล์ค่ะโซลาร์
แม่นหมดสุหลอดเลย
โอ้อ่ะนะครับ
เซลล์เด้อ
ผมพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ถ้าหากมีโชค
เอาพวงมา
ในงวดที่ผ่านมาหรือในโชคในงวดต่อไปนะครับ นะครับ
ให้เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะคือความเป็นอยู่
โอดเด้อหัว
เนาะ
ศาลของพ่อปู่อุดมนะคะเด้อ
นี่แหม่ เจ้ามีคู่มีค่ายเจ้าก็หยับบอกเด้อ
ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อสายบุญทุกๆคน
ครับ
ผู้ใดที่ได้โชคลาภลอยของพ่อปู่ไปแล้ว
ครับ
เด้อค่ะเด้อให้มารวมแน่
ครับ
เดี๋ยวกะฝนฟ้ากะสิลงมาแล้วบาดนี้หมองสิบังฟ้าบังฝนก็บ่มีละเบิ่งเอาโลดเถาะลิตนศาสตร์เอาเถาะ
ครับ ครับ ครับนี่ครับแนวกันแดดกันฝนกับผ้าสแลม นะครับผ้าใบสีเขียวนี่ครับพี่น้อง
จ้า เบิ่งเอาโลดเถาะ
ครับเบิ่งเอานะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าหากได้โชคได้หมานกับปูบ่ว่าจะเป็นในงวดที่ผ่านมาแล้ว
จ้า
ในงวดต่อไปเนาะ
ค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะเฮ็ดเพิ่งออกไปบ่ครับหลังคาออกไปเนาะ
หลังคาค่ะ แม่นค่ะต้องเฮ็ดข้างๆค่ะ
อืม
ฟังข้างๆข้างๆอ้อมเบิดเลยค่ะ
อืม
เบิดเลยเวลาฝนตกลงมาจังซี่แล้วจัง ลูกศิษย์หมู่เพิ่นมาทำวัด
เอาบ่ตกแท้บัดนี้
อันนี้ก็เพิ่งทำวัดเสร็จเลยค่ะ ทำวัดเย็นไหมค่ะ
อ๋อ มาทำมัน
ค่ะ
มาสวดมนต์อยู่ศาลปู่มาครับ
แม่นค่ะ
สวดประจำบ่ครับหรือจังไดครับ
มา สวดทุกครั้งค่ะ เมื่อสมมติว่าเรารอเลขสิออกพ่อปู่เพิ่นสิให้สวด7มื้อไหมค่ะ
อืม
ให้สวดให้นี่ล่ะให้หมู่สายบุญเพิ่นไหมค่ะ
ครับ
มา ให้มาสวด สุงวดล่ะค่ะ พ่อสวดแล้วก็ถือว่ากับเพิ่นก็ได้สมหวังกันเลยค่ะทุกงวดทุกงวดค่ะ
ครับ
ก่อนโชคลาภลอยนั่นพ่อปู่เพิ่น
อ่า นี่ครับพ่อปู่เรานั่งยิ้ม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
อืม
เออ
โอ้ยเห็นความรอ
ครับ
เออ เออ ให้เบิ่งเอานั่นล่ะเด้อค่ะ เด้อทุกคนทุกคนดีตนศาสตร์แน่สายบุญทุกคน
มีแต่ผ่าสะแลมผ่าสะแลมสิหมดอายุแล้วเด้อพี่น้อง
เบิ่งแน่
อืม
<laughs>
ผ่าไล่ผ่ายังสิหมดอายุได้อยู่ในเมืองสิ
<laughs> เบิดแท้แล้ว นะครับผ่าแสลงกับ
พี่
ค่ะ
หมดอายุโอ้ไม่แก่ตัวนี้
ท่านนี่ก็จะขาดแล้ว
อุ้มไม่แก่ค่ะ
ไม่ข้ามกับเป็นไม่แก่เด้อพี่
อืม
ไม่แก่
อืม
น้องไม่แน่ข้างๆนี่ล่ะนี่
ค่ะ หักหลายเทียแล้ว
อืม
ฝีมือผู้หญิงเด้อจ้ะเด้อ
หักหลายเทียแล้วไม่แก่
มีแต่ผู้หญิงเลี้ยแต่เฒ่าเฮ็ดแต่ลอกสไลด์
มีแต่ผู้หญิงค่ะ
มีแต่ผู้สาวเหลือหน่อยตัวนี้แหม่
แม่นมีแต่ผู้สาวเหลือหน่อยว่าเฮ็ดสะแลมเฮ็ด
ผู้สาวเหลือหน่อย
มัดน้ำมูนี่ ผู้ใต้มีอยู่หนึ่งโต้กับสองเฮ้าหนึ่ง
หนึ่งโตสองเฮา
<laughs>
กันผู้ใต้
ครับผม
เมื่อ
สอง
นี่เป็น
วานเด้อค่ะ
โต้หา
ครับ
ล่างก็ได้ นำเห็นไปแล้ว ไปขึ้นแล้วอยู่ถ้ำเอราวัณเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะกับเจ้าของรีสอร์ทอยู่หม่องหันเนาะ รีสอร์ทหม่องหันที่ว่าลูกสาวเคยได้โชคลาภลอยค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปนอนอยู่หันเนาะเมื่อก็ ปรากฏว่า ก็บ่อยากเว้าไปหลายดอก มันคันเว้าไปแล้วเดี๋ยวก็สิหาว่าเว้าเวอร์แหมแต่ว่าคำว่า
ครับ
เจ้าที่แฮงบ่แฮงเนาะอยู่หัน พอเขาไปแล้วลูกสาวเนี่ยนอนบ่ได้เลยค่ะเพิ่นมากวนลูกสาว
ครับ
มากวนน้องแต้วค่ะ
อืม
มากวนแบบ ย่างเขามาเลย เปิดประตูย่างพรวดเขามาเลย จนลูกสาวนี่เหี้ยแตกซาเลย ย่างเขามากวนแล้วก็มาบอกเว้ากันจังใดกะ โชคลาภลอยงวดนี้อยู่กับน้องแต้วอีกคือเก่าค่ะ ได้แล้วค่ะอยู่ในกำมือของน้องแต้วค่ะ
อืม
โชคลาภลอยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กะ ปังๆคือเก่าค่ะ แม่ล่างยืนยันค่ะ เพราะว่ารีสอร์ทสถานที่หมองหันเพิ่นเคยให้น้องแต้วสองงวดละค่ะ งวดว่างหันงวดก้อนก็ให้92 งวดว่างหันก็ให้30 งวดนี้ก็ตะโกนอีกคือเก่าค่ะ
ครับ ครับ
แบบเก่าเลยค่ะ
อืม
จนลูกสาวนี่นอนบ่ได้เลยค่ะ จนลูกสาวนอนบ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าพ่อก็อย่าฟ้าวไปซื้อเพิ่นบอกแม่ค่ะ
อืม
เจ้าที่อยู่หันพ่อเจ้าที่อยู่หันเพิ่นก็อยากได้ เพิ่นอยากได้ศาลของเพิ่นคือกันค่ะ เจ้าที่อยู่หันเพิ่นก็แฮงคือกันค่ะ เจ้าที่อยู่หันแฮงมากเลยค่ะ ล่างไปนอนพ่อน้องแต้วได้โชคลาภลอยแล้วก็เปิดไฟคุยกับลูกสาว ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะก็ปิดไฟนอนอีกเที่ยหนึ่งปรากฏว่าบัดนี้มาหาล่างค่ะ เพิ่นมาถามว่าสิเอาแท้แม่นบ่งวดนี้ เพิ่นแล้วก็เลยบอกว่าเอาขอแน่เถาะขอโชคลาภลอยให้กับลูกศิษย์ลูกหาซะเด้อก็เลยวาจั่งซี้เพิ่นเลยว่าเอาคันในเนื่องว่าอยากได้ก็ให้แล้วเด้อให้กับอีนางนอนอยู่หั่นนั่นล่ะเพิ่นว่าสิเพิ่นบอกกับร่างแหมค่ะ
เออ
คันจั่งซั้นก็เบิ่งเอาเถอะเด้อค่ะ เด้อสายบุญแต่ละคนเด้อค่ะ เด้อโชคลาภลอยงวดนี้ก็อยู่กับลูกสาวคือเก่าค่ะ ยืนยันคือเก่าค่ะ แล้วก็ก้อนหินเด้อค่ะ เด้อก้อนหินที่ว่าล่างนั่นได้ไป เอาไปขึ้นอยู่ที่ถ้ำเอราวัณเด้อค่ะ เด้อก้อนหินบาดนี้ล่างก็ได้ไปขอเพิ่นมาคือเก่าค่ะก้อนใหญ่กว่าเก่าบาดนี้
ก่อนใหญ่กว่าเก่า
อืม
อ้าวเดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋
อืม
ก้อนใหญ่กว่าเก่าค่ะ
ยวมานำบ่ครับอยู่นี่ครับ
บ่ได้เอามาค่ะ อยู่เฮียนค่ะ
โอ
จ้าบัด้ดีค่ะก้อนใหญ่กว่าเก่ามือ
เดี๋ยว อันนี้แล้วก็สิไปเมืองหินก่อนน่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ หินอยู่ไสเนาะครับหิน
อยู่เฮียนค่ะ
อยู่เฮียนแม่ล่าง
อยู่เรือนเนาะ เรือนแม่ร้างเนาะ
บัดนี้พอดีเมื่อคืนลูกสาวกลับมานอน ลูกสาวก็นอนบ่ได้อีก
อืม
เจ้าที่นำมา
เพิ่นตามมาบ่ครับ
ตามมาค่ะ
อืม
เจ้าที่ตามมาหาลูกสาวอีก บอกว่าอย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวปล่อย เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากมาซอยพ่อปู่อุดม เพิ่นลี่โตนเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วเจ้าที่อยู่หั่น
ครับ นี่ครับเบิ่ง สภาพเนาะ
ค่ะ
ครับเราแม่ล่างครับที่มือที่มื้อนั้นที่ว่า83นี่แม่นตัวเดียวกันบ่
อันนี้ก็
ถามแทน FC ครับเพราะว่า FC แล้วเที่ยวเพิ่นนั่นเพราะว่า
แม่ล่างตอบบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับคันว่าที่ว่าอย่าทัดฝ่าปล่อยนี่ยังมีตัวเลขที่ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่บ่ครับที่
แม่ล่างตอบบ่ได้ มีค่ะงวดนี้แม่ล่างยืนยันว่าแตกบนล่างค่ะ
แตกบนล่าง
ค่ะ
ยังมีอีกตัวหนึ่งหลังจาก 83ต้องติดตาม
ใช่ค่ะ
ครับผม
มื้อใดเนาะครับนี่
เพราะว่าโค้งวันที่16ค่ะ
16
ตอนเย็นเด้อค่ะ เด้อ
เวลาใดครับประมาณครับ
ประมาณสิเดี๋ยวก็สิมีกันตืมเนาะคือเก่า
ครับ
กันตืมนั่งล่ำคือเก่าค่ะ
ประมาณใดบ่ครับเพราะว่า FC พี่น้องเฮาที่เพิ่นรับชมอยู่นี่เพิ่นก็สิได้ท่า
ก็ประมาณเริ่มพิธีก็ประมาณ4:30 เริ่ม
4 โมงแลง
จ้ะ4 โมงแลงค่ะ
4 โมงแลงนะครับ4 โมงแลงเด้อ
ก็สิได้แห่เนาะเพราะว่าปู่เพิ่นสิทำพิธีนั่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะหลายๆอย่างเนาะพิธีเพิ่นเทิงแถมลูกศิษย์เพิ่นสิมาขอบครูนำมื้อนั้นไหมค่ะโค้งสุดท้ายไหม
ครับ
ค่ะ วันที่ 16 ค่ะ
ครับแม่ล่างกับฝากถึงพี่น้องที่เพิ่นติดตามแม่ล่างกับน้องแต้วอยู่นะครับเนาะเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็ยังรอโค้งสุดท้ายของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ล่างแล้วก็น้องแต้วก็คือวันที่
ค่ะ
16 นะครับเนาะ
16 ตอนเย็นค่ะ
16 ตอนเย็นนะครับฝากถึง
ค่ะ
FC นะครับว่าที่เพิ่นกำลังเมืองอยู่ณตอนนี้นะครับ
ค่ะ ขอฝากเด้อค่ะเด้อ FC ทุกๆท่านทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นสะพานบุญหรือสายบุญให้กับ พ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหลวงพ่อปู่อุดมเพิ่นอยากแล้วไหมค่ะเพิ่นอยากได้ห้องเพิ่นอยากได้หม่องมุงเพิ่นก็เบิ่งเอาโลดเด้อค่ะเด้อแล้วก็ไฟก็บ่มีไหมค่ะไฟแม่มืดมืดแฮงอีหลีเด้อค่ะ
ครับตอนนี้ก็ใส่
เห็นใจเถอะค่ะเห็นใจแน่
แผงโซลาร์เซลล์
แม่นค่ะก็บ่ค่อยได้บ่ห่วงปานใดดอก ค่ะแล้วก็อันกระเบื้องก็บ่ทันได้แล้วเด้อค่ะกระเบื้องขาดได้หลายอย่างอยู่ค่ะอยู่นี่ค่ะ ขาดได้หลายอย่างมากๆเลย ขอเถอะค่ะสายบุญทุกคนเด้อค่ะเด้อถ้ามาด้วยสายบุญจริง โชคลาภลอยของหลวงพ่อปู่อุดมนั่นเพิ่นบอกกับหลางว่า ก่อนสิได้ของเพิ่นนั่นบุญบารมีให้ถึงก่อนแล้วก็ให้ได้มาซอยเพิ่นก่อนเด้อค่ะเด้ออย่าสิฟ้าวหวังเอาเถาะ3โต2โตนั่นเพิ่นว่าให้เฮาเฮ็ดให้เพิ่นเห็นก่อนเพิ่นว่าแหมค่ะ เฮาต้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็นก่อนกับทุกสิ่งอย่างเด้กับที่ว่าเพิ่นบูชาแหมค่ะเพิ่นของที่เพิ่นเฮ็ดไว้แหม ของพ่อปู่อุดมแหมค่ะซอยๆเด้อค่ะเด้อ สายบุญทุกท่านก็เชิญเด้อค่ะเด้อ ให้มาบูชาเอาของหลวงพ่อปู่อุดมไปบูชา เพราะว่าพ่อปู่อุดมนั่นเพิ่นลงไว้แน่นแน่นแฮงค่ะเพิ่นลงแต่ว่าสามเที่ยเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นของที่ว่าค้าขายแล้วก็โชคลาภลอย แล้วก็ถ้าว่าเฮาสิไปไสมาไสเฮาก็ติดโตไปนำเด้อค่ะเด้อ ทุกสิ่งอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับอยู่ที่ใจของเฮาค่ะเฮาศรัทธาเฮากราบไหว้ระลึกถึงท่านเพิ่นก็ซอยเฮาค่ะ ในสิ่งที่เฮามองบ่เห็นเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นมองเห็นเฮาเพิ่น